หมู่บ้านเนี้ยเก็บเงินเก่งที่สุดในโลก มาธาปา หมู่บ้านผ้าขี้ริ้วห่อทอง ร่ำรวยที่สุดในอินเดีย หลังจากวิกฤตการณ์โควิดเป็นต้นมา เศรษฐกิจก็ถดถอยลงทุกวัน ข้าวของก็แพงขึ้น รายได้ก็ลดลง เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นกันทั่วโลกเลยนะคะ แต่มีอยู่หนึ่งหมู่บ้านค่ะ ที่รวยเอารวยเอา เก็บเงินเก่งอย่างกับปล่อยกู้ ซึ่งหมู่บ้านเนี้ยได้ชื่อว่าเป็นหมู่บ้านที่ร่ำรวยที่สุดในอินเดีย และอาจจะในโลกเลยก็ว่าได้ทั้งๆที่ดูภายนอกก็เป็นหมู่บ้านที่แสนจะธรรมดาธรรมดา ทำไมหมู่บ้านเนี้ยถึงเก็บเงินเก่งและร่ำรวย เดี๋ยววันเนี้ยพวกเรารอบรู้รอบโลกจะเล่าให้คุณฟังค่ะ แต่ก่อนจะไปติดตามรับชม รบกวนขอคนละหนึ่งไลค์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องรอบรู้รอบโลก ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ หมู่บ้านแห่งเนี้ยชื่อว่าหมู่บ้านมาธาปาค่ะ ตั้งอยู่ในรัฐคุชราตบ้านเกิดของมหาตมะคานธีถ้าถามชาวต่างชาติว่าคนเมืองไหนในอินเดียที่รวยที่สุด หลายคนคงตอบเป็นเสียงเดียวกันว่ามุมไบ แต่ถ้าถามคนอินเดียเองแล้ว ทุกคนจะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าคนคุชราตแน่นอน อารมณ์ประมาณเศรษฐีเก่ารวยที่ดินอะไรทำนองนั้น ว่ากันว่าชาวบ้านในหมู่บ้านมาธาปา มีเงินฝากสะสมรวมกันสูงสุดถึง ห้าพัน ล้านรูปี หรือราวๆ สองพัน ล้านบาท ในธนาคารกว่า สิบเจ็ด แห่งโดยหนึ่งครัวเรือนจะมีเงินฝากเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสน รูปี หรือประมาณ หกแสน บาทต่อครอบครัว สาเหตุที่พวกเขามีเงินฝากจำนวนมากก็เนื่องมาจากว่าสมาชิกในครอบครัวหรือญาติมิตรล้วนแต่ทำงานในต่างประเทศกระจายไปทั่วสหรัฐอเมริกา ยุโรป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอังกฤษ แล้วยังมีอีกจำนวนมากที่ทำงานอยู่ในตะวันออกกลาง ทำให้ผู้คนเหล่านี้ส่งเงินกลับมาที่หมู่บ้านมากมายในทุกๆปี เพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งพวกเขาจะได้กลับมาที่หมู่บ้านแห่งนี้ และได้เริ่มทำกิจการในหมู่บ้าน ซึ่งถ้าหากได้ลองเดินเล่นในหมู่บ้านแล้ว จะเห็นได้ว่าหมู่บ้านค่อนข้างเงียบสงบ ปราศจากผู้คน เหลือเพียงคนเฒ่าคนแก่อาศัยอยู่เท่านั้น ซึ่งยังคงยึดถืออาชีพเกษตรกรรมอยู่เหมือนเดิม ซึ่งดูยังไงก็ไม่เหมือนหมู่บ้านคนรวย แบบนี้เรียกได้ว่าผ้าขี้ริ้วห่อทองได้เลย ดูภายนอกยากจน แต่เงินเก็บมากมายมหาศาล ชาวมาธาปานั้นถือได้ว่ารักบ้านเกิดเป็นอย่างยิ่ง ตามรายงานมีการจัดตั้งองค์กรที่เรียกว่า มาธาปา Village Association ก่อตั้งขึ้นในลอนดอนในปี หนึ่งเก้าหกแปด จุดประสงค์ขององค์กรนี้คือเพื่ออำนวยความสะดวกในการพบปะของผู้คนจากมาธาปาที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศ และเพื่อการสร้างความเชื่อมต่อที่ราบรื่นยิ่งขึ้นกับชาวบ้านใครต้องการส่งเงินกลับบ้าน สมาคมเนี้ยก็มีบริการ และมีการเปิดสำนักงานที่มีวัตถุประสงค์คล้ายกันในหมู่บ้านด้วย แม้ว่าชาวบ้านหลายคนจะอาศัยและทำงานในต่างประเทศ แต่ใจของพวกเขายังคงฝังรากลึกอยู่ในที่ดินของมาธาปา พวกเขาชอบที่จะออมเงินในธนาคารของหมู่บ้าน แทนที่จะเก็บไว้ในต่างประเทศที่พวกเขาอาศัยอยู่ตอนนี้ ดูแล้วก็น่าชื่นชมชาวมาธาปานะคะ รักบ้านเกิดมาก ส่งเงินกลับบ้านเป็นประจำ ถึงตัวจะอยู่ไกล แต่ใจก็ยังอยู่ที่บ้านเกิด ถ้ารู้จักออมแบบนี้ต่อให้เกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจอีกครั้ง ก็ยังรอดค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชม ถ้าคุณชอบคลิปของเรา รบกวนขอคนละหนึ่งไลค์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ